สัจธรรมว่างมีครั้งที่154ท่านคงโหย่วฮันเหยินเมตตาเมื่อวันที่2 กุมภาพันธ์ 2566 กราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่านด้วยความเคารพนอบน้อมจริงใจ ขอสำนึกคุณและรับผิดไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ไร้จุดเริ่มต้นมา พวกเรามีอวิชชาคิดเพ้อเจ้อยึดติดแบ่งแยก ชั่วนิรันดร์มาพวกเราไม่เคยค้นหาจิตญาณตน พวกเราไม่เคยเห็นจิตญาณตน พวกเราไม่เคยคิดที่จะกลับสู่สภาวะดั้งเดิม หน้าตาดั้งเดิมว่างแท้แยบยลมีของจิตญาณตน ชีวิตเอ๋ยชีวิต พวกเราต้องทำความเข้าใจอะไรเรียกว่าชีวิต อนันตชาติมาเดินบนหนทางชีวิตต้องรับความทุกข์ทรมานในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก ต้องรับการทดสอบ รับความโศกเศร้าที่ต้องพลัดพรากจากกัน รับความยินดีที่ได้อยู่ร่วมกัน พวกเราต้องเข้าใจไร้จุดเริ่มต้นมา อายตนะหกของพวกเรา หู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจ พวกเราไม่เคยสัมผัสแตะต้องของจริง ท่านทั้งหลาย พวกเรายังไม่เคยเห็นของจริง ของจริงย่อมไม่ปลอม ของปลอมย่อมไม่จริง พวกเราล้วนอยู่ในของปลอม รับกรรมสนองอยู่ในของปลอม รับทุกข์อยู่ในของปลอม โลงศพที่พวกเรานอนมีมากมายนับไม่ถ้วนแล้ว อนันตชาติมาพวกเราล้วนลุ่มหลงอยู่ในโลกิยะ ในเสียงและรูปลักษณ์ ลุ่มหลงอะไร ลุ่มหลงเสียงและรูปลักษณ์ ซึ่งไม่เคยมีใครเอาได้ เสียงและรูปลักษณ์ไม่เคยมีใครเอาได้ ทุกท่านดูให้ชัดเจน คนเราต้องมีความสุข ต้องเบิกบานใจ อยู่ที่รู้แจ้ง หากเจอเรื่องราวใดก็ตาม ถ้าเธอไม่รู้แจ้ง ใจของเธอก็ถูกผูกมัด เธอจะถูกของปลอมทำให้ลุ่มหลง อนันตชาติมา พวกเราล้วนลุ่มหลงอยู่ในของปลอม พวกเราเกิดตาย นอนในโลงศพ ใส่ในโกศอัฐิ พวกเรายังปลงไม่ได้หรือ ยังปล่อยวางไม่ได้หรือ ไม่มีของจริงสักอย่าง ล้วนอยู่ที่เสียงและรูปลักษณ์ เพราะว่าเสียงและรูปลักษณ์อยู่ในสิ่งที่ไร้รูปลักษณ์ อัตตาจำสิ่งที่อัตตารับรู้ ถ้าไปยึดติดเสียงและรูปลักษณ์ที่อัตตารับรู้ ก็ต้องรับทุกข์ เหนื่อยยาก ต้องรับกฎแห่งกรรม ผลกรรมสนองที่ต่อเนื่องกัน เพราะอะไรจึงต้องพูดว่า จริงกับปลอม ต้องไปทำความเข้าใจให้ชัดเจน ต้องสามารถแยกแยะได้ ชีวิตคนเราอนันตชาติมา ล้วนรับทุกข์ตอบสนอง พวกเรารับโทษไร้ขอบเขต โทษนี้มีรูปมีลักษณ์และไร้รูปไร้ลักษณ์ ที่มีรูปมีลักษณ์คือเสียงและรูปลักษณ์ รับโทษที่ไร้รูปลักษณ์ คืออัตตากับอัตตารับรู้ข้างในความว่าง พวกเราต้องรู้แจ้ง ถ้าไม่รู้แจ้ง เธอต้องรับเพศภัยนับไม่ถ้วน รับทุกข์ความเหนื่อยยาก พวกเรายังไม่เข้าใจเรื่องจริงกับปลอม พวกเรามองไปข้างหน้า50 ปี นั่นคือโลกอะไร มันกลายเป็นอีกโลกหนึ่ง มันเป็นโลกอีกระดับหนึ่ง มันไม่คงอยู่นิรันดร์ พวกเรามองดูโลกปัจจุบัน เป็นโลกที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ โลกแห่งภัยพิบัติสงคราม มนุษย์ถูกทำลายด้วยเชื้อโรคไวรัส ตายไปมากมาย ถูกวางพิษจนมนุษย์รับทุกข์ไม่ไหว พวกเราคิดดูอีกที จิตญาณตนของพวกเราคงอยู่นิรันดร์ ทะลุฟ้าทะลวงดิน ไม่มีที่ใดอยู่ ไม่มีที่ใดไม่อยู่ ไม่มีที่ใดไม่มา ไม่มีที่ใดไม่ไป อยู่ทุกที่ ไม่อยู่ทุกที่ ว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ เธออยากแจ้งเห็นญาณ เธอขาดซึ่งแยบยลมี แล้วจะว่างแท้ได้อย่างไร จะเห็นแจ้งได้อย่างไร เธอจะแยบยลมีได้ ต้องมีไม่มี ดังนั้น ถึงฉันจะมีสมบัติมากมาย ก็ต้องถือว่ามันคือมีไม่มี เพราะมันต้องจากพวกเราไป มันต้องเกิดดับกลายเป็นขี้เถ้าเอาไปฝัง สิ่งที่เราสามารถจำ สิ่งที่เราสามารถพูด สิ่งที่เราสามารถเห็น มีสิ่งไหนบ้างไม่ถูกฝัง มีคนไหนบ้างไม่ต้องนอนในโลงศพ ฝาโลงคือฟ้า พื้นโลงคือดิน พวกเราต้องกระโดดข้ามพ้นโลงศพให้ได้ ไม่ต้องถูกหาม อนันตชาติมา พวกเรารับทุกข์นับไม่ถ้วน รับกรรมสนองไร้ขอบเขต พวกเรารักอยู่ที่เสียง รักอยู่ที่รูปลักษณ์ เมื่อคนตายแล้ว มีการเชิญพระหรือแม่ชีไปสวดมนต์ที่หลุมศพ ส่วนที่ใส่ในโกศอัฐิ แล้วเอาไปเก็บไว้ในช่องที่จัดให้ เป็นการแสดงออกถึงสำนึกคุณ ถ้าไม่ทำเช่นนี้ ศพจะเหม็นมาก ถ้าไม่มีโลงให้ใส่เก็บไว้ เธอเห็นแล้วจะทนไม่ไหว เห็นเขาตายอย่างไร เปลี่ยนแปลงอย่างไร เน่าเหม็นอย่างไร เธอต้องตกใจตาย เธอเข้าใจแล้วยัง เธอตื่นแล้วยัง เธอแจ้งแล้วยัง เธอรู้จริงหรือไม่รู้ หาความจริงไม่เจอ อนันตชาติมาไม่มีความจริงให้เธอหา เพราะล้วนปลอมมาปลอมไป เรียนหนังสือมีความรู้หน่อย เป็นคนดีอยู่บ้าง สะสมบุญกุศลเล็กน้อยเท่านั้น ไม่สามารถหลุดพ้นการเกิดตายได้ เพราะอะไร เพราะไม่สามารถสลายกฎแห่งกรรม มีกฎแห่งกรรมอะไร เสียงและรูปลักษณ์ พวกเราถูกเสียงและรูปลักษณ์ทำร้ายเป็นอนันตชาติแล้ว ชื่อของพวกเราที่พ่อแม่ตั้งให้ ร่างกายที่พ่อแม่ให้มา ก็คือเสียงและรูปลักษณ์เช่นกัน แล้วอนันตชาติมา พวกเราหลงอยู่ในเสียงและรูปลักษณ์ ไม่รู้ว่าเสียงและรูปลักษณ์อยู่ในความว่าง ให้อัตตาฉันตัวจริง และรู้จริงเกิดประโยชน์ใช้ เพราะอะไร เพราะพวกเราเอาของปลอมว่าเป็นของจริง ดังนั้นพวกเราจึงไม่สามารถเข้าใจถึงความทุกข์ยากลำบาก ทุกข์จนพูดไม่ออก ทรมานมาก ถึงตอนนี้แล้วพวกเราทั้งหลาย รับภัยพิบัติอยู่ ทุกข์มาก มีสารพัดโรค เพราะฉะนั้นพวกเราต้องปลงและเข้าใจปัญหาของการเกิดตาย ปลงได้ก็คือปล่อยวาง ปล่อยวางก็คือปลงได้ มันแค่อยู่ที่อัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้ข้างในความว่างเท่านั้นเอง ตั้งแต่โบราณกาลมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ล้วนมีไม่มีว่างไม่ว่าง มีองค์ไหนไม่ใช่มีไม่มีว่างไม่ว่าง ถ้ายึดมีก็ต้องพาความมีไปมีปัจจัยเกิด ไปแหล่งที่ปัจจัยรับกรรมสนอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์แน่นอนต้องมีไม่มีว่างไม่ว่าง และรู้จักใช้อย่างแยบยลเท่านั้นเอง จำได้ใช้ได้แต่เอาไม่ได้ ถ้าพวกเรายึดติดมี พวกเราก็จะทุกข์ พวกเราต้องรู้แจ้ง มันให้พวกเราใช้ ให้พวกเราผันแปรกฎแห่งกรรมของเธอ ให้เธอผันเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่ให้เจริญรุ่งเรือง ผันเปลี่ยนการรู้แจ้ง รู้ตื่นของตนเอง ในแต่ละประเด็นข้าพเจ้ารับทุกข์มากมายเหลือเกิน ข้าพเจ้าล้วนไปเข้าใจไปรู้แจ้ง มันทำให้ข้าพเจ้ารู้แจ้ง มันทำให้ข้าพเจ้ารู้ตื่น ปลงได้ ปล่อยวางได้ พวกเราไม่เคยเอาได้หนึ่งเข็มหนึ่งเส้นได้ เพราะอะไร เพราะมันให้พวกเราใช้เท่านั้นเอง เดิมมาพวกเราคือว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ ตอนนี้พวกเราไม่สามารถแยบยลมี เพราะพวกเรามีอวิชชา ยึดติด แค่จับสิ่งที่อัตตารับรู้ อัตตารับรู้ก็ตีเธอแล้ว พวกเราก็ถูกกดทับลงไป อัตตาตีอัตตารับรู้ อัตตารับรู้ตีอัตตา พูดภาษาที่คนนิยมพูดก็คือ กูตีสิ่งที่กูรู้ สิ่งที่กูรู้ตีตัวกู ทำให้ทุกข์ เพราะอะไร นั่นเป็นปัจจัยเกิดจากเสียงและรูปลักษณ์ เธอคิดดูที่พวกเราถูกเสียงและรูปลักษณ์ทำร้ายมีมากน้อยแค่ไหน เดิมมันไม่มีนะ แต่ทำให้พวกเราเสียใจเหน็ดเหนื่อย ตราบใดที่พวกเราล้มลง ต้องรีบลุกขึ้นมา ตบอกก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ เมื่อถึงเวลาประสบความสำเร็จคือตัวเราเอง ชีวิตคนเราข้าพเจ้าผ่านมามากมายเหลือเกิน ข้าพเจ้าเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากมาย ดังนั้น ข้าพเจ้าไม่โกรธใครเลย ไม่เกลียดชังใคร ไม่เป็นปฏิปักษ์กับใคร ไม่นินทาใคร ไม่มีความลับกับใคร เพราะมันทำให้พวกเรารับบาปรับโทษมากมายแล้ว สิ่งนั้นติดอยู่ในใจ ให้เราจำ เพราะคนเรามีการจำ อัตตาจำสิ่งที่อัตตารับรู้ จำเสียงและรูปลักษณ์ภายนอก จำอยู่ข้างในความว่าง ทุกอย่างที่พวกเราต้องรับ ต้องมาทุกข์ ความรู้สึกในใจ ล้วนอยู่ในความว่าง ไม่ใช่ข้างนอก ข้างนอกไม่มีความนึกคิด พวกเรารักรูปลักษณ์นี้ พวกเรารักเสียงนี้ มันคือวัตถุ เพราะว่าสิ่งที่พวกเราจำนั้น ล้วนคือวัตถุ มันคือวัตถุให้พวกเราใช้ พวกเราต้องตั้งปณิธานยิ่งใหญ่ พวกเราต้องปฏิบัติถึงความกตัญญูที่ยิ่งใหญ่ อนันตชาติมา หาการเกิดตายเรื่องใหญ่ไม่เจอ อนันตชาติมาหาของจริงไม่เจอ ล้วนถูกของปลอมรัดตัวทำร้าย ถูกของปลอมทำให้ลุ่มหลง เธอดูสิ แค่ได้ยินเสียงเธอก็ทนไม่ไหวแล้ว เธอเห็นรูปลักษณ์แล้วเธอก็ทนไม่ไหว เพราะอะไร สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นของปลอม ทำไมเธอไม่รู้จักผันมันเป็นมีไม่มี วันนี้พวกเราเจอของจริงแล้ว พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก ให้หลักธรรมสากล ให้พวกเรารู้แจ้ง ให้พวกเราจัดการอาศัยปลอมบำเพ็ญของจริง แล้วอาศัยของจริงใช้ของปลอม มีไม่มีว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี ว่างแท้แยบยลมี พวกเราต้องตื่นแจ้ง อนันตชาติมา ในฟ้าดินไม่มีของจริง สิ่งมีชีวิตทั้งหลาย รวมทั้งมนุษย์ชายหญิง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ไม่สามารถห่างจากมีไม่มีว่างไม่ว่าง ไม่สามารถห่างจากอัตตารับรู้เสียงและรูปลักษณ์ ทั้งสัตว์ มนุษย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ล้วนมีอัตตารับรู้เสียงและรูปลักษณ์ มันมาจากไหน มาจากข้างในความว่างจดจำสิ่งที่รู้ แล้วปรากฏออกมา ไม่มีสิ่งที่รู้ก็เคลื่อนไหวไม่ได้ ไม่สามารถใช้ เธอต้องผันมันกลับสู่ภาวะดั้งเดิม ภาวะเดิมที มีไม่มี เธอบอกว่าเธอมี เธอก็ต้องกลายเป็นผงธุลี เพราะฉะนั้นต้องมองให้ทะลุปรุโปร่ง ต้องทำใจได้ ต้องหมุนมันออกไป ต้องเข้มแข็ง ข้าพเจ้ามีความลึกซึ้งถึงชีวิตคนเรามามาก จึงเข้าใจชีวิต ชีวิตไม่มีจริง มันคือเหตุตอบสนองของกฎแห่งกรรม ดังนั้นสัพพธรรมวิถีล้วนว่าง แต่กฎแห่งกรรมไม่ว่าง ทำไมกฎแห่งกรรมไม่ว่าง สรรพธรรมวิถีก็คือสิ่งที่เรามองเห็น สิ่งที่เราได้ยิน สิ่งที่เราสัมผัสแตะต้องได้ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นไม่มีแล้ว คืนสู่มีไม่มี มันกลับสู่มีไม่มี แต่ข้างในอัตตารับรู้ของเธอไม่ได้กลับสู่มีไม่มี ของเธอนั้นข้างในอัตตารับรู้คือมี ดังนั้นวันนี้พวกเราจึงอาศัยการยอมรับผิด การสำนึกคุณ อาศัยการยอมรับผิดมาให้อภัย มาโอบอุ้ม มาแก้ไขตัวเอง ส่งเสริมตัวเอง ต้องไปฉุดช่วยคนอื่น คนเราเมื่อมีประสบการณ์อย่างโชกโชน ก็จะเจริญก้าวหน้า เติบโตขึ้น ผ่านการทดสอบชีวิตด้วยตนเอง ก็จะค่อยๆเจริญเติบโต เจริญเติบโตจนพ้นเกิดพ้นตาย ชาตินี้สุดท้ายแล้ว ลาก่อนเรื่องเกิดตาย ในใต้หล้าไม่มีของจริง เธอดูสิ ดูให้ดี ชีวิตต้องต่อสู้ ดิ้นรน จนสุดท้ายต้องปล่อยวาง ไปเผาไปฝัง ดูสิ ดูสิ เธอคิดดูสิ มีอะไรเป็นของจริง ของจริงก็คือว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ เรียกว่า แจ้งจิตเห็นญาณ จิตจะสว่างต้องมีไม่มี เรียกว่าแจ้งจิตหรือจิตสว่าง เธอยังมีก็คือใจคน ใจก็คือมี มีไม่มีเรียกว่าจิตญาณ เธอจะเห็นจิตญาณต้องมีไม่มี จึงจะกลับสู่ภาวะดั้งเดิมที่เป็นแสงไร้ขอบเขต อายุยืนยาวไร้ขอบเขต นั่นคือรูปกายแยบยลของพวกเรา ธรรมกายแยบยลของพวกเรา ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงพูดว่า ดอกไม้สีเหลืองเขียว คือรูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยลของพวกเรา ก็คือมันคือวัตถุอยู่ข้างในความจำของพวกเรามีไม่มี มันคือวัตถุ พวกเราจำรูปลักษณ์วัตถุเข้าไปอยู่ในความว่างมีไม่มี เรียกว่ารูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยล พวกเราจำรูปลักษณ์ฟ้า รูปลักษณ์ดิน รูปลักษณ์คน ธรรมวิถี ซึ่งทั้งหมดต้องกลายเป็นผงธุลี พวกเราจำอยู่ในอัตตารับรู้ พวกเราดำรงชีวิตอยู่ในอัตตารับรู้ มีใครบ้างไม่อยู่ในอัตตารับรู้ สัตว์ทั้งหลายก็มีชีวิตอยู่ในอัตตารับรู้ ถ้าอัตตารับรู้ของเธอ รู้แจ้งแล้ว รู้ตื่นแล้ว ปลงได้แล้ว เธอทำให้มันสมบูรณ์ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม เธอทำใจได้ เธอรู้เข้าใจดี เธอไม่ไปโกรธ ไม่มีฝ่ายตรงกันข้าม ไม่คิดเล็กคิดน้อย ไม่ต่อสู้ คนเราอนันตชาติมา ล้วนต่อสู้กับตัวเอง ต่อสู้กับอัตตาและอัตตารับรู้ของตนเอง ต่อสู้ไม่สิ้นสุด เวลาเธอสภาพจิตใจไม่สมดุลไม่ปกติ เป็นอนันตชาตินะ อารมณ์ไม่สมบูรณ์ไม่ปกติ เธอต่อสู้กับอัตตารับรู้แล้ว อัตตารับรู้ต่อสู้กับอัตตา พูดแบบไม่สุภาพก็คือ ตัวกูกำลังต่อสู้กับสิ่งที่กูรู้ สิ่งที่กูรู้ต่อสู้กับตัวกู ตัวกูมีอวิชชาและยึดมั่นถือมั่นแล้ว ดังนั้นขณะที่เราทุกข์ ขณะที่เราเสียใจ ขณะที่เราเข้าใจผิด ขณะที่เราพูดนินทาคนอื่น ขณะที่เราพูดความลับของคนอื่น เธอขณะนั้นกำลังต่อสู้กับตัวเอง ก็คือทรมานตัวเอง ก็คือให้ความทุกข์กับตัวเอง ดังนั้น อวิชชาของชีวิต อวิชชาเอ๋ย ชีวิตคนเราคิดเพ้อเจ้อ มีคิดเพ้อเจ้อจึงมีเสียใจ มีอดีต มีปัจจุบัน มีอนาคต พวกเราต้องผันใจมนุษย์เป็นธรรมกาย ผันเป็นธรรมวิถีแยบยลแห่งญาณตน จะหาเจอของจริงก็คือธรรมวิถีแยบยลแห่งญาณตน ไม่ใช่วิถีแห่งจิตใจ วิถีแห่งจิตใจมาจากข้างนอก เธอเชื่อวิถีแห่งจิตใจ สูงสุดเธอก็เป็นแค่คนดีเท่านั้นเอง นั่นไม่ใช่ภาวะดั้งเดิม วันนี้พวกเราหาเจอหลักธรรมสากล หาเจอรูปลักษณ์สากล หาเจอธรรมวิถีสากล ธรรมวิถีสากลเรียกว่าธรรมแยบยลแห่งญาณตน ธรรมวิถีแยบยลแห่งญาณตนเรียกว่าธรรมวิถีดั้งเดิม มีไม่มีว่างไม่ว่าง พวกเราต้องจำไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ไม่มีองค์ไหนไม่ใช่มีไม่มีว่างไม่ว่าง ถ้ามีก็ต้องกลายเป็นขี้เถ้า วันนี้ชาตินี้พวกเราสามารถรับรู้ของจริง อาศัยของปลอมบำเพ็ญของจริง ให้พวกเรามีแสงสว่างยิ่งใหญ่ ส่องแสงสว่างไสว กลับสู่หน้าตาดั้งเดิมที่แท้จริงของพวกเรา พวกเราจึงสูงส่ง มีความสุข กลมสมบูรณ์ สร้างเกียรติยศให้กับบรรพชน พวกเราต้องมีปณิธาน อย่าถูกสิ่งแวดล้อม อุปสรรคตีจนเราล้มลง มันเป็นของปลอม เมื่อไหร่ที่เธอมีความทุกข์ เสียใจ กลัดกลุ้ม เธอถูกหลอกแล้ว เธอหลงกลแล้ว เธอลุ่มหลงแล้ว เธอถูกเสียงและรูปลักษณ์โค่นล้มแล้ว เสียงและรูปลักษณ์อยู่ในความจำ เธอมองไม่เห็น เสียงและรูปลักษณ์คือวัตถุ เธอมองเห็น แต่ที่เธอจำนั้นมองไม่เห็น นั่นแหละร้ายกาจที่สุด เพราะพวกเราต้องเอาชนะมัน ต้องมีไม่มี มีไม่มีดีทุกอย่าง มีไม่มีสามารถทำให้ทุกเรื่องสมบูรณ์ วันนี้ก็ขอผูกบุญสัมพันธ์แห่งธรรมกับพวกเราเพียงเท่านี้ หากพูดไม่สมบูรณ์ ข้าพเจ้ายอมรับผิด ขอให้องค์เดิมของทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัย ขอบคุณและสำนึกคุณองค์เดิมของทุกท่าน